เด็กหญิงธารทองอุไรธรากุลค่ะ เกรด 5 โรงเรียนเตชะวิทย์ นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พร้อมแล้วนะคะ 88 ค่ะ เด็กหญิงธารทองอุทัยโทษค่ะ อุไรธรากุลค่ะ เกรด 5 โรงเรียนเตชวิทย์ นครราชสีมาค่ะ ต่อไปนะคะลำดับที่ 89 ค่ะ เด็กหญิงณดาโสระเนตรค่ะ ประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลชลบุรี จังหวัดชลบุรี